มาแล้วมาแล้วสวยเฉียบเนี้ยบสดๆตรงนี้นะคะกับวงไกอา
เย้ นี่ มาดูกันเลยวันนี้อยู่กับ
สดใสอ่ะ
จอยนุ่นเพลงจันจิแปม
โอเค
ไกอานี่ล่าสุดมาแล้วสิ
ห้าสาวทำไม ฮะ
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเปิดเผย MV ใช่ไหมคะ เปิดเผย เดิมปิดบังไว้
วันนี้จะเปิดเผยแล้ว
เปิดเผย
ค่ะแต่คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไกอาเป็นแบบว่าค่ายอยู่ในค่ายดูเอดอทของ Workpoint นี่แหละของเรา
อ๋อ เราก็ต้องสนับสนุนหนุนนำกันสิคะ
แน่นอนแล้วคุณอย่าเพิ่งพูดถึง MV ตัวที่ 2 ซิงเกิลแรกของเขา คุณรู้ไหมว่ายอดวิวเท่าไหร่
เท่าไหร่จ๊ะ
ใน YouTube
อ่ะพูดซิเท่าไหร่
กี่วิว
3 ล้าน
3 ล้านนะคะ
3 ล้านวิวแล้ว แล้วคือไม่ได้มีใน YouTube เฉยๆ มีคนเนี่ย มาเอาท่าเต้นของเขาไป
เต้น cover
ใช่
ไหนท่าไหน
ไปดูกันนะคะมีมาให้คุณผู้ชมดู
มาดูกัน
ค่ะ
แฟนๆเอาไป cover
ขอดูหน่อยจ้านี่นี่จอฝั่งนี้จอฝั่งนี้
นี่
มีฝรั่งด้วยนะคะ
หรอเอาคือไกอาเองจริงๆก็ได้ดูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เราดูทุกอันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ cover คุณจันจิจะเป็นผู้ชายนะ
ทำไมอ่ะ
เป๊ะอยู่นะ เป๊ะนะ
อันนี้ใช่พวกคุณปะเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะไออันนี้
ไม่ใช่เหรอ
ป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เป๊ะอะ
แต่งเต็มมากอ่ะ
หมดเลยอ่ะ
นี่
ดูดิ
เนี่ย
อ๋อเป็นวง cover ที่เก่งมากของเมืองไทยเหรอคะ
อาชีพ
อ่ะตานุ้ยแล้วค่ะ เชิญ cover ค่ะ I see you looking at me looking at พอพอพอแล้วนั่งพัก นั่งพัก นั่งพัก
พี่จันจิใช่ไหม
เอลเคสเอลเคส
อ๋อย
เดี๋ยวโฆษณาแอนมัมก็เข้าหรอกเธอ
อ้าวความรู้สึกนิดนึงดีกว่าที่มีคนมา cover เยอะขนาดนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึก
ใจค่ะ รู้สึกว่าแบบตอนแรกกลัวอยู่ว่าจะเอ้ยมีคนสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอแบบเริ่มมีหนึ่งวงก็มีสองสามสี่แล้วมีแบบฝรั่งมา
ค่ะ
cover ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกดีใจมาก
เพราะว่าการที่มีคนมา cover แสดงว่าเราเป็นที่นิยม
ใช่
นะเขารู้จักแล้วเขาต้องการที่จะแบบเป็นแบบเราอ่ะ
นี่แต่ท่าก็ไม่ได้เต้นกันง่ายๆ
ใช่
เวลาเห็นคนอื่นเต้นท่าเราที่แบบซ้อมกันมาแรมปีได้รู้สึกยังไง
ว่าดูง่ายจังเลย ก็ดีใจค่ะเหมือนกับแบบว่าสิ่งที่เราทำมามันทำให้คนอื่นมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเต้นเขาก็ happy แล้วก็ดีใจ
ถึงขั้นแบบอยากโทรไปถามว่าโทษนะคะ เต้นยังไงท่านี้ได้ขนาดนั้น
ขอเคล็ดลับหน่อย
โทรไปขอเคล็ดลับการเต้นท่าตัวเองจากเขา
สิ ไม่ถึงขนาดนั้น เราเป็นแบบ original
ใช่ตอนนั้นสังเกตเห็นว่าเพลงใหม่นี้มีคนเปลี่ยนลุคด้วยใช่ปะ
เปลี่ยนกันเต็มเลย
เยอะมาก
ความจริงก็เปลี่ยนทุกคนเลยนะคะ
นี่ก็กลายเป็นผมสั้นนี่ก็เป็นผมทอง
เออ
คนนี้จำไม่ได้
คือซิงเกิลที่แล้วเนี่ยเขาดูแบบว่าใสกว่า แล้วก็เป็นแบบ feel sport แต่อันนี้ดูเป็นแกร่ง
โตขึ้น
เออมีพลัง
แก่ขึ้น
แกร่งแกร่ง
อย่าพูดคำว่าแก่ค่ะ
โตขึ้นเป็นสาว
เขาจะมองไปทางไหน
ไม่รู้ไง
นี่คุณสองคนยังโชคดีนะนั่งคู่กันเวลากล้องเขาจับคู่มันยังโอเคไงแต่ฉันจับคู่กับเขาแล้วฉันแบบโอ๊ย
แล้วมาดูดิแล้วกันจันจีอ่ะ
ไหม
หนูสู้ได้ค่ะนะหนู
เกลียดมาก
เอออันนี้เราพูดถึงการปรับลุคกันดีกว่าอ่ะคนนี้เป็นยังไงอ่ะคนนี้ดูรู้สึกเปลี่ยนเนาะ
ก็
ทั่วลุคเลย
เพลงแรกของหนูจะเป็นคนที่พูดผมแดงข้างในอะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นผมสั้น
ต้องบอกด้วยนะคะว่าเป็นใครอะตอนแรก
เออใช่ใช่คนจะจำไม่ได้เยอะมากเพราะเปลี่ยนไปเยอะมาก ตัดผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนสีผมทั้งผมทั้งหมดเลย
ดูเกาหลีมากเลยอะ
จริง
เนาะคนเนี้ย
คือถ้าไม่พูดภาษาไทยนี่คือคิดว่าแบบชาวต่างชาติเลย
เออ
เวลาไปซื้อของก็เป็นค่ะด้วยwelcome หนูก็ค่ะ
อ้าวโถแม่ค้าเสียลงเลย
เปลี่ยนไป
กะจะบวกซะหน่อย
เออแน่นน่ะดิ
อย่าบวกค่ะรู้ดูก่อน
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
เออ
อ้าวคนนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ จากตอน audition นะคะเพลงก็จะได้รับบทบาทเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ที่ทำผมฟู ทำหัวฟูฟูฟอง
เขาเป็นไม่ฟูแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่ฟูแล้วค่ะ
ค่ะ
ฟูนิดหน่อย
นิดหน่อยเบา
ทำไมต้องผมฟูอ่ะเขาบอก
ก็เขาเป็นแบบเหมือนแบบทำเป็นลุคแบบเหมือนเป็นแบบ
ๆเป็นลุคโมเดลฝรั่ง
ฝรั่ง
ค่ะบิยอนเซ่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่าแล้วเออดีว่าอ่ะอาจารย์จีล่ะ
ไป
เฮ้ยหั่นผมสั้นอ่ะ
ผมสั้นค่ะ ตอนแรกนี่ค่ะ
ไถหัว
ให้ดูให้ดูให้ดู
เฮ้ย
สร้างการไถ
ยาวแล้ว ตอนแรกไถไงไถแล้วมันแบบว่า พอมันยาวมันก็แบบจะไม่ balance กันนะคะ ก็เลยต้องชับออกไปเลย
แต่ก็โอเคนะ
สวยนะเออ
สวย เออ
สำหรับคนนี้ก็เปลี่ยนสีผมใช่ไหม
ค่ะของแบมก็ตัดผมให้สั้นลงนิดนึงค่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง
ค่ะ
โอ้
ตอนแรกจะผมแบบสีมืดกว่าคนอื่นหน่อย
ค่ะ
อ๋ออ่ะอันนี้เปลี่ยนไหมจ๊ะ
จากหัวทองเป็นหัวดำ
อ้าว
ใช่
ก็คือเอาสีที่ใช้กับคนเนี้ยไปใช้กับคนนั้น
สลับกัน
สลับสีกัน
แบบทองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมดำเขาก็ดูแบบขึ้นกว่า
นะ
สวย
ดูเป็นพี่สาวคนโตในอดัมแฟมิลี่
เจ๊สวัสดี
อ่ะเรามาพูดถึงเพลงใหม่
เหมือนนะที่ตาโตๆอ่ะน่ารัก
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไรคะ
Love Potion ค่ะ
อ่ะงั้นเราฟังการเปลี่ยนลุคของเขาไปแล้ว อยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ของมิวสิกวิดีโอ
น้ำจิ้ม
นะจ๊ะเอามาดูกันว่าเปลี่ยนลุคแล้วเป็นไงบ้างอ่ะเน่
โอ้ยสวย
ยะ
สวยทุกคนเลยอะ
จริง
จำท่าค่ะจำท่า
ว่าไปเซ็กซี่ขึ้น
เออก็โตขึ้นไง
คุณซ้อมกันนานไหมอ่ะ
คนตรงกลางเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยน้องขึ้นกล้องมากเลยอ่ะ
เลิศ
ขึ้นกล้องนี่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเวลาอยู่ในนั้นแล้วดูแบบดูเป็นอีกคนนึง
ใช่ดูหน้าชัดขึ้น
ดูแบบเฮ้ยแล้วเซ็กซี่อะอะไร
ใจเลยอะบอกว่า
ไม่ใช่ดูอย่างนี้เหมือนเรียบร้อยอะฮะไม่จริง
ไม่จริงดูไม่ได้เรียบร้อยจริงนะคะ เวลาพี่จอยเข้ากล้องพี่จอยเวลา perform พี่จอยจะเปลี่ยนหน้ามากแบบ
จริงเหรอ
จากอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเซ็กซี่ไปเลยทุกคนจะแบบรู้กัน
ใช่ไหม
5 4 3 2ก็แบบ
เออคุณตอนฉันชอบตอนเขาขึ้นเพลงอ่ะต้องมี feel ที่แบบแบบไม่เหมือนไม่มีกล้องอยู่อ่ะ เหมือนไม่มีกล้องอยู่แล้วก็แบบว่าไม่มีใครมองเนี่ย
เผลองานเผลองานเผลอ
เดี๋ยวให้น้องๆโพสท่าคนละท่า
ดีเอาเป็นท่าเริ่มต้นเมื่อกี้
ท่าเริ่มต้น
ขอพี่ๆด้วยได้ไหมคะ พี่ๆด้วย ขอพี่ๆด้วยนะคะ
หกนี่เลย8คนเลย
เอาเริ่มเลยเอาเริ่มเลย
แล้วจริงๆแล้วที่พี่นุ้ยให้ทำก็คือสองคนนั้นน่ะอยากทำถ้าเป็นบอกว่าให้น้องๆ
สนองนี้ตัวเองเอาให้ต้องให้เริ่มจากจันจิมาดิไล่มาสิหนึ่งสองสามเพลงมา
โพสหนึ่งท่าหนึ่งสองสาม
ไอ้คนต่อไป
กัดปากเบาๆกัดปากเบา
คนต่อไป
นี่
เชิญค่ะ
นี่เดี๋ยวอ่ะหลบหลบนิดนึงหลบนิดนึงโอเค
เพลงมาเพลงมา
จริงจังจริงจังอ้าวไอ้เอ้ยเขามีอย่างนี้ด้วยว้ายทำยังไงเนี่ยนี่ฝึกมาจากบ้าน
เอาสิเดี๋ยวดูเขาก่อนเอาคนต่อไปคนต่อไป
จริงจังใช่ไหมหนูจะได้ไม่เอาหา
เพลงมาเพลงมา
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ๆน้องนุ่นสดใสสดใสสดใสค่ะสดใส
จริงๆแล้วทีมงานบอกพวกเราไม่ยอมบอกก่อนว่าไก่อาจจะมา
ทำไมอ่ะ
จะได้เตรียมตัวมาบ้างไงถ้าคิดตั้งแต่เมื่อวาน
คนต่อไปเดี๋ยวคนต่อไปบ้าง
พี่แปมพี่แปมพี่แปม
มาธรรมชาติเขาบอกว่าธรรมชาติเขาไม่ได้ทำอะไร
โอเคครบเลยครบหน้าเลยครบหน้าเลยครบหน้าเลย เดี๋ยวเอาใหม่ทำไมคนนี้คนนี้คนนี้หนึ่งสองสามเฮ้อ
ปากจืองานปากจือต้องมา ปากต้องจือ
อย่าแซวดิ
ข้างหลัง
แย่งซีนนิดนึงเบา
อย่าแซวดิ
อ่ะ
ๆ
นี่
นี่แซ่บสุด
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
เพลงมา
ฉันให้เธอยืนเลยฉันให้เธอยืนเลยฉันให้เธอยืน
ค่ะ เพลงองจงลง
องลงป้ามอ้าวขออินเสิร์ตใกล้ๆเฮ้ยยะ
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไปจริง
เขินเขินเขินเบา
แต่ว่าในกล้องกับตัวจริงเขาไม่เหมือนกันจริง
เห็นไหม
ที่มาหน้าเปลี่ยนเลยนะ
ๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่
องลงอง
ลงจริง
เรามาพูดถึงเพลงเขาบ้าง
ไม่เดี๋ยวเหลือตาแนน
แนน
แนน
อะไรทำไมต้องมาทำคุณไม่ต้องมาทำให้ฉันทำคุณอยากทำทำเลยสองคน
ไม่แนน
เราอยากดูแนนที่ขอเมื่อกี้เนี่ยอ่ะเพลงมาค่ะพร้อมเพลง
แนนมาแนนมาหนึ่งสองสาม
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะสองคนสองคน
ไม่ของเราต้องพร้อมกัน บอจอยบอจอย
มันรุ่นบอจอยอะบอจอยบอจอย
ไม่เอาคุยเรื่องเพลงเขาต่อ
อย่ามาเรียนกติกาฉันทำไปแล้วนะ
อันนี้
ชอบด้วยค่ะผมชอบ
คุณนุ้ยทำแล้วแบบโอบาจางอะคุณฟ้าโอบาจางอะ
เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ดมากเผ็ด
ฉันมองเห็นอนาคตแล้ว มองเห็นอนาคตแล้ว โบจอย
โอเคเอามาคุยเรื่องเขาบ้าง
แนวเพลง
เพลง
ซิงเกิลใหม่นี้เป็นยังไงบ้าง ใครจะตอบ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ซิงเกิลใหม่นี้นะคะ ก็จะเน้นแบบความเซ็กซี่เซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนวเพลงก็จะเป็นแบบติดหูฟังง่าย แล้วก็เราใช้เนื้อเพลงเป็นภาษาไทยด้วยจากที่ซิงเกิลแรกเป็นภาษาอังกฤษกับทั้งเพลงเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาใจชาวไทยเพิ่มมากขึ้น
แต่เพื่อนพี่ชอบมากเลยนะ
ใช่ เป็นชาวต่างชาติไง ใช่แต่ว่าเพลงเนี้ยจังหวะเนิบก็จริงนะเหมือนแบบเบาลง แต่ว่ามันแบบมี groove อ่ะ
จริง
อยากขยับอ่ะ
ค่ะ
เอาอยากขยับ
เป็นอารมณ์แบบเรื่อยๆนิดนึง
อยากขยับ อยากขยับ สอนท่าเต้นเลยดีกว่า
สอนมา
ท่าเต้นเพลงนี้
เรามีตัวแทนเรามีตัวแทน
ค่ะเราให้ main dance
เชิญค่ะ main dance
ใครออกง่ายกว่ากันคะพี่จันง่ายกว่า
พี่จัน
main dancer อ้าวทำไม
ค่ะพี่จันจิเป็น ด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าเลยอ่ะพวกเราเต้นนิดนึง
สอน
นี่ก็เป็นท่ากิมมิคของเพลงนี้นะคะ
เป็นท่อนฮุกนะคะ
ชอบท่าดึงกางเกงขาสั้นอ่ะ
อย่าไปถึง
ท่าถกท่าถก
ไม่เอา
นะคะเราจะมืออย่างนี้
ค่ะ
My love
ค่ะ
อย่างนี้
จับตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
จากตรงนี้ แล้ว
ต่อไปดูที่ขานะคะ
ค่ะด้วยขาค่ะ
ขาขวา
พักขวา
ขาซ้าย
เอ้ยได้ได้
ยืดแล้วก็
ยืด ยืดยืด
เอาละค่ะฝั่งนี้ดูเป็นไก่อา ฝั่งนี้คือ
ไก่กา
ลำไทยเก๊ก
เอาท่ามารวมกันนะคะ
โอเค
1 2 3
ฮึบ
My love potion is gonna make you fall in love with me. My love potion intoxicated you gonna be.
แซ่บเฮ้ยจริงๆ เดี๋ยวจะต้องมีคน cover อีกเยอะแน่ๆเลย
เพราะว่า
ใช่เต้นไม่ยากนะ แต่ว่าเซ็กซี่แซ่บ
อยากจะให้แบบร่วมสนุกกับเราได้ง่าย
ใช่
เออ
ดี
อ่ะมี VTR ท่าเต้นให้ดู
โอเค
เอาไปดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูพร้อมกันนะ ดูพร้อมกัน นี่อุ้ย
ยังไม่ได้ดูเลยเหรอ
ไปสวย
โอ้ ตอนนี้แค่ซ้อมนะจ๊ะ
ซ้อมซ้อม
อันนี้คือเพื่อให้ดูสำหรับคนที่อยากจะ cover ถูกปะทั้งเพลงใช่ไหม
ใช่แล้ว
อันนี้เคยเจอคนที่ cover มาเจอเราไหมเคยเจอไหม
หนูเคยเจอวงที่ตะกี้เทพๆอะค่ะตามผู้หญิง5 คน เป็นเพื่อนเป็นเหมือนเพื่อนร่วม
ดูหุ่น
วงการวง cover มาก่อน
อ๋อ นี่เขาก็เคยเจอนะ แล้วเป็นไงได้พูดคุยกับวงที่ cover ไหม
ก็ถ้าพูดถึงเพลงเราไม่ คุย
ไม่คุยเรื่องเพลงเราคุยเรื่อง
เพลงคนอื่น
เวลาคือหนูเป็นเด็กคบมาก่อนกันค่ะแล้ววง5 คนนั้นก็เหมือนรู้จักกันในวงการอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างนั้นคนนี้ก็ต้องเต้นแบบเก่งมาก
เฮ้ยต้องเต้นเก่งดี
อยากดูอ่ะ
อยากดูเพลง My Boy ได้ป่ะ
เมื่อกี้แซ่บมากเลย
My Boy
เฮ้ยเราข้าม
เหรอ
My Boy ต้องคน
เอางั้นประชันกันสองคน
เร็วๆ My Boy มา
ลองด้วยลองด้วย
เขาลองด้วยเขาลอง
ลองด้วยลอง
คนที่เหลือร้อง
เออ
ที่เหลือร้องสองคน
ฉันชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัว
อะไรใหญ่ๆ
เนอะ
เออ
อ่ะโอเคอ่ะลองด้วยหนึ่ง
ช่วยหน่อย
หนึ่งสองสาม
Oh my boy
โอ้โห
Oh my boy baby
네가 무슨 사랑을 알아 내 맘만 아파. โอ้กลับมานั่งดีกว่าค่ะ กลับมานั่งค่ะนุ่น
ก็คือความสามารถด้านการเลื้อยของทั้งสองคนนะคะ
เลื้อยดี
อ๋อสองคนนี้จะเลื้อยดี
เอออ่ะตอนนี้ให้ทุกคนฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ดีกว่าค่ะ
มา
ค่ะ ก็อยากฝากผลงานนะคะ ซิงเกิลใหม่ของพวกเราค่ะ Love Potion นะคะ จากค่าย Doi Art Maker ค่ะ อย่าลืมติดตามผลงานของพวกไทยเยอะๆ
เขาบอกว่าคืนนี้นี่คืนนี้ใช่ไหม
จะปล่อยแล้ว
ใช่แล้ว
เปิดเผยยังไงช่องไหนดูได้ยังไง
เปิดเผย MV แล้ว
บอกเลย
เรากำลังจะเปิดเผย MV ของเราให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ค่ะ2ทุ่มตรงนะคะทางchannel YouTube ของ Doi Dot ค่ะ Doi Dot Official นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้แล้วก็
รายการร้อยนี้มี
เอาวันนี้มาร้อยนี้มีทอนด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้มารายการสดร้อยนี้มีทอนนะคะตอนทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
โอเคมาเป็นกำลังใจให้พวกเธอได้นะจ๊ะ
ดีจังเลยนะคะ
สดชื่นอ่ะ
นะ เดี๋ยวเราไปเลื้อยกันต่อดีกว่า
โอเค
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆจากวงไก่อามากๆ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่เลยค่ะขาดไม่ได้นะคะเมเบรี